เมื่อวานนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวภายในวัดพระธรรมกายด้วย แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปติดตามสถานการณ์ค่ะว่าจะมีการออกมามอบตัวด้วยหรือไม่สำหรับพระธัมมชโย เพราะว่าทางดีเอสไอเตรียมที่จะไปเข้าตรวจค้นแล้วก็หมายจับออกแล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เองนะคะทางเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพระธัมมชโยนี่มีหมายจับติดตัวถึงสามหมายนะคะฝั่งของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ ก็มีด้วยกันหนึ่งหมายเป็นหมายจับในคดีสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและก็รับของโจรนะคะก็สืบเนื่องมาจากกรณีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ยแหละค่ะความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ดี เอส ไอ นี่ขอหมายศาลขอค้นแล้วนะคะเตรียมจะไปค้นวัดพระธรรมกายโดยคาดการณ์ว่าจะลงมือปฏิบัติการได้ในช่วงสัปดาห์หน้าและวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะสิบสองธันวาคมเตรียมจะมีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปบุกค้นนะคะไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะเพราะมีรายงานจากทาง ดี เอส ไอ นะคะว่าวันและเวลาที่จะเข้าปฏิบัติงานอาจจะเป็นช่วงเช้ามืดของวันที่สิบสามธันวาคมซึ่งต้องบอกนะคะว่าการเข้าไปค้นภายในวัดพระธรรมกายเป็นการเข้าค้นรอบที่สองค่ะเพราะว่าเคยเข้าไปค้นวัดก่อนหน้านี้แล้วเมื่อสิบหกมิถุนายนแต่ปรากฏว่าถูกขัดขวางจากบรรดาศิษยานุศิษย์สำหรับการเข้าค้นรอบใหม่นะคะ ดี เอส ไอ ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะได้ตัวพระธัมมชโยมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีหรือเปล่าแต่ว่าการทำงานก็จะยึดหลักไม่ให้เกิดความวุ่นวายรวมไปถึงไม่มีการปะทะกับมวลชนนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะสิบสองธันวาคม ดี เอส ไอ จะมีการประชุมเรื่องของแผนปฏิบัติการภายในอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นก็มีการกำหนดตั้งวอรูมที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งรวมไปถึงใช้พื้นที่ของสน.ภูธรคลองหลวงนะคะปทุมธานีเป็นศูนย์บัญชาการส่วนหน้าด้วยค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องกำลังตำรวจนะคะก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะมีถึง หกร้อย เจ็ดร้อย กองร้อยเลยทีเดียวนะคะแต่ล่าสุดที่อาจจะต้องเพิ่มค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะจะเข้าไปสนับสนุนการตรวจค้นของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ จากการใช้กำลังนะคะของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนนทบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีอ่างทองและลพบุรีค่ะจังหวัดละสองกองร้อยก็รวม หนึ่งพันแปดร้อย นายนะคะและจะให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีกับชัยนาทจัดเตรียมกองกำลังอีกจังหวัดละหนึ่งกองร้อยนอกจากนี้ยังเตรียมให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานพิเศษค่ะรวมทั้งกองร้อยควบคุมฝูงชนอีกจำนวนหนึ่งด้วยส่วนบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายนะคะที่บริเวณประตูเจ็ดค่ะถนนบางขันหนองเสือนะคะยังมีประชาชนเข้าออกวัดอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะท่ามกลางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดที่คอยดูแลรถเข้าออกส่วนที่ประตูสี่นะคะถนนเลียบคลองสามก็มีตู้คอนเทนเนอร์ที่ทางวัดพระธรรมกายนำมาตั้งขวางไว้นะคะเพื่อครั้งที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ค่ะเข้าไปตรวจค้นเพื่อจับกุมตัวพระธัมมชโยครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีการเอาออกไปแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะเป็นเรื่องของกลุ่มศิษยานุศิษย์บางกลุ่มที่เข้าไปรวบรวมรายชื่อพร้อมเอกสารหลักฐานเตรียมจะไป ถวายฏีกาขอพึ่งพระบารมีนะคะป้องกันปัญหาการกระทบกระทั่งที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสถาบันชาติกับสถาบันศาสนาค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวของทีมพิกัดข่าวคุณผู้ชมก็พยายามจะไปขอสัมภาษณ์และขอข้อมูลกับศิษยานุศิษย์ที่เป็นตัวตั้งตัวตีแต่ปรากฏว่าได้รับการปฏิเสธนะคะบอกเพียงว่าขอสงวนการให้สัมภาษณ์ใดๆเพื่อให้สำนักพระราชวังได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นั่นเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกับเราได้ตอนนี้ก็ยังคงมีรายงานว่ายังมีศิษยานุศิษย์เข้าไปสวดมนต์ในวัดกันอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้เองช่องทางการสื่อสารของทางวัดพระธรรมกายอย่างช่อง ดี เอ็ม ซี ที วี นี่ก็ปิดไปแล้วนะคะสามวันตามคำสั่งของกสทช.ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆของวัดแต่ว่าทางวัดเองก็เลือกใช้การเคลื่อนไหวผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
Facebook รวมไปถึง YouTube ด้วย
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าเส้นตายนะคะที่จะให้มีการมอบตัวคือวันที่ สิบ ธันวาคมแต่ดังนั้นนะคะก็ต้องดูกันแล้วค่ะว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากวัดด้วยหรือไม่นะคะ
ค่ะ